มีสิ่งใดบ้างครับที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต สายตาสั้น พูดไม่ชัด หรือว่าฟังไม่ได้ยิน สิ่งที่พูดมานั้นมันก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่ากับเธอคนนี้เธอมีอุปสรรคที่แปลกไปจากคนอื่น นั่นก็คือการสะอึก เรื่องราวของนัยนานะครับหญิงสาวที่มีความใฝ่ฝันจะเป็นคุณครูให้ได้ แต่ว่าเธอนั้นก็ติดปัญหานะครับว่าเธอเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทมีปัญหา มันก็เลยทำให้เธอนั้นสะอึกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโชคชะตาเนี่ยก็ยังให้โอกาสเธอได้เป็นคุณครูประจำที่โรงเรียนแห่งหนึ่งและก็ได้สอนในห้องเด็กบ๊วยที่มีแต่เด็กนักเรียนสุดแสบนะครับแล้วก็ไร้ค่าในสายตาของคนอื่น เธอนั้นก็เลยต้องทำให้เด็กพวกนี้กลับมาเป็นเด็กที่ทุกคนต้องการให้ได้ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของคุณครูสาวที่เป็นโรคสะอึกกับกลุ่มนักเรียนสุดแสบจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Hichaki หนังได้เริ่มต้นมาที่นัยนานะครับนางเอกของเราในเรื่องนี้ เธอนั้นก็มีความใฝ่ฝันจะเป็นคุณครูให้ได้ แม้ว่าเธอเนี่ยจะมีปริญญาถึง2ใบ และก็ปริญญาโทอีก1ใบ เพื่อการันตีความสามารถของเธอนะครับแต่ว่าเธอนั้นก็ยังไม่สามารถเป็นครูได้ดั่งใจ โดยเธอเนี่ยก็ได้ร่อนใบสมัครไปยังโรงเรียนต่างๆ มากมายหลายสิบโรงเรียน แต่มันก็ไม่มีที่ไหนเนี่ยรับเธอเลยนะครับเพราะด้วยโรคประจำตัวของเธอ นั่นก็คือการสะอึกนั่นเอง โดยเธอนั้นก็มีอาการทางเส้นประสาทนะครับซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยสะอึกอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเธอตื่นเต้นหรือว่าเสียใจ ซึ่งนี่เองนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีโรงเรียนไหนเนี่ยจ้างเธอเข้าทำงาน และทางโรงเรียนเนี่ยก็กลัวนะครับว่านักเรียนจะไม่มีสมาธิในการเรียน แต่ว่านางเอกเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่ามันไม่มีผลแบบนั้นแน่นอน ซึ่งปัญหาการสะอึกของเธอนั้นก็มีมาตั้งแต่ตอนเธอยังเด็กนะครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนได้ แล้วทางโรงเรียนก็มองนะครับว่าเธอเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ในโรงเรียนกับคนอื่นได้ ก็เลยเชิญให้เธอเนี่ยออกจากโรงเรียน แล้วพ่อของเธอนั้นก็เลยมาปรึกษาแม่ของเธอนะครับว่าให้นางเอกเนี่ยเข้าโรงเรียนพิเศษดีไหม แต่แม่ของเธอเนี่ยก็ไม่ต้องการแบบนั้น เพราะอยากจะให้นางเอกนั้นใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติ ไม่อยากจะให้เธอคิดว่าเธอเป็นเด็กแปลกประหลาดกว่าคนอื่น ซึ่งหลังจากนั้นต่อมานะครับพ่อกับแม่นางเอกก็ได้เลิกกัน โดยนางเอกกับน้องชายเธอก็อยู่กับแม่ แต่ว่าพ่อของเธอนั้นจะแวะมาหา และก็จะกินข้าวด้วยกันบ้างเป็นบางครั้ง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยพ่อของนางเอกก็เห็นนะครับว่าเธอนั้นยังหางานไม่ได้ เขานั้นก็เลยตั้งใจจะฝากเธอให้กับคนรู้จัก เพื่อเข้าทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่ง แต่ว่านางเอกเนี่ยก็ไม่ต้องการแบบนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยคิดว่าพ่อของเธอไม่เชื่อมั่นในตัวเธอนั่นเอง จากนั้นในวันหนึ่งก็มีโรงเรียนแห่งหนึ่งติดต่อกลับมาหานางเอกนะครับ แล้วก็จะรับเธอเป็นครูที่นั่น นางเอกเนี่ยก็ดีใจอย่างมากที่ความฝันของเธอได้เป็นจริงแล้ว โดยวันต่อมาเนี่ยเธอก็ไปพบกับอาจารย์ประจำโรงเรียน และอาจารย์ใหญ่ก็ได้ถามเธอนะครับว่าทำไมเธอถึงต้องเจาะจงเป็นที่นี่ เพราะว่าเธอเนี่ยสมัครที่นี่มากว่า 5 ครั้งแล้ว นางเอกก็เลยเล่าไปนะครับว่า เธอเคยเรียนอยู่ที่นี่ และเธอก็ได้พบกับอาจารย์ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเคยสอนอยู่ที่นี่ และเขาก็ได้สอนบทเรียนสำคัญในชีวิตให้กับเธอ นั่นก็คือการที่เขามองเธอเหมือนเด็กปกติคนหนึ่งทั่วไป ไม่เอาข้อด้อยของเธอมาเป็นตัวขัดขวางการเรียนรู้เธอนั้นก็เลยประทับใจอาจารย์ใหญ่คนนี้มากแล้วเธอนั้นก็ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาเป็นครูแล้วก็เป็นอาจารย์ใหญ่แบบเดียวกันกับอาจารย์ที่เธอเคารพนั่นเองแล้วเธอเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าโรคที่เธอเป็นเนี่ยส่งผลกับเสียงของเธอแต่ไม่ส่งผลกับความฉลาดของเธอแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ใหญ่ก็พาเธอเดินชมโรงเรียนนะครับโดยอาจารย์ใหญ่ก็บอกนะครับว่าห้องเรียนที่เธอจะได้เป็นครูประจำชั้นก็คือห้อง 9F ซึ่งมันก็เป็นเหมือนห้องบ๊วยสุดของโรงเรียนนี้และไม่ว่าครูคนไหนมาสอนก็จะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็จะต้องขอลาออกไปทุกคนด้วยความที่เด็กห้องนี้นั้นแสบมากๆและก็ชอบแกล้งคุณครูเป็นประจำมันทำให้ตอนนี้ไม่มีครูมาสอนเด็กนักเรียนในห้องนี้อาจารย์ใหญ่นั้นก็เลยจำเป็นต้องรับนางเอกเข้ามาเป็นครูซึ่งนางเอกเนี่ยก็รับปากไปนะครับว่าเธอเนี่ยสามารถจัดการได้แน่นอนแล้วจากนั้นพอถึงวันที่เธอมาสอนครั้งแรกนะครับเธอก็พบกับเด็กนักเรียนในห้องของเธอซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ดูจัดการยากพอสมควรแถมเด็กนักเรียนพวกนั้นก็ยังพนันกันอีกนะครับว่านางเอกจะอยู่สอนได้นานแค่ไหนแล้วเมื่อถึงเวลาเข้าห้องเรียนนางเอกก็ได้แนะนำตัวเธอให้กับนักเรียนนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็โดนนักเรียนล้อเรื่องการสะอึกของเธอเธอนั้นก็เลยอธิบายเรื่องโรคของเธอให้นักเรียนฟังแต่ว่านักเรียนเนี่ยก็ยังคงล้อเธอไม่หยุดเธอนั้นก็เลยบอกนักเรียนไปนะครับว่าเธอเนี่ยได้รู้เรื่องการพนันของนักเรียนแล้วที่พนันว่าเธอจะอยู่สอนได้นานหรือเปล่าแล้วเธอเนี่ยก็ได้ลงเงินข้างตัวเองไปเพราะว่าเธอเนี่ยมั่นใจแน่นอนว่าจะสามารถจัดการเด็กพวกนี้ได้ซึ่งในขณะที่เธอกำลังเริ่มสอนนะครับเธอนั้นก็นั่งลงที่เก้าอี้ไม้แต่ว่าเก้าอี้เนี่ยมันก็พังลงซะอย่างนั้นซึ่งมันก็เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนที่ต้องการจะต้อนรับคุณครูคนใหม่นี่ขนาดแค่วันแรกนางเอกยังโดนแกล้งขนาดนี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังมีใจสู้ต่อไปนะครับโดยโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีการแบ่งห้องตามผลการเรียนของนักเรียนโดยห้อง A เนี่ยก็คือคะแนน top ส่วนห้อง F นั้นก็คือห้องบ๊วยซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็มองนะครับว่าเป็นส่วนเกินของโรงเรียนนี้มันก็เลยทำให้เด็กห้อง F ของเธอไม่ค่อยจะชอบหน้าพวกเด็กห้อง A เท่าไหร่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้เกิดการทะเลาะกันขึ้นระหว่างอาทิสหัวโจกประจำห้อง F กับนักเรียนห้อง A ที่สนามฟุตบอลนะครับแล้วมันก็ทำให้เขานั้นโดนเรียกเข้าห้องอาจารย์ใหญ่ซึ่งนางเอกที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเธอก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมนักเรียนและอาจารย์หลายคนมองเด็กห้อง F เป็นเด็กเหลือขอแล้วก็ปฏิบัติกับพวกเขาไม่ค่อยดีนักเธอนั้นก็เลยไปถามภารโรงนะครับซึ่งภารโรงเนี่ยก็เล่านะครับว่าพื้นที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีแต่ว่าทางโรงเรียนได้พื้นที่มาจากสลัมข้างๆมันก็เลยทำให้โรงเรียนต้องรับเด็กนักเรียนจากสลัมมาด้วยตามกฎระเบียบของรัฐเรื่องการศึกษาและเด็กห้อง F นี่แหละก็คือกลุ่มเด็กที่มาจากสลัมที่โรงเรียนรับมาโดยไม่ได้เต็มใจซึ่งในตอนแรกเนี่ยเด็กพวกนี้ก็ต้องการจะเป็นเพื่อนกับทุกคนและก็ทำตัวปกติแต่ว่าพวกเขานั้นกลับถูกคนอื่นมองไม่เท่าเทียมพวกเขานั้นก็เลยเลือกจะทำตัวเป็นเด็กเกเรนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นนะครับระหว่างที่เธอได้สอนห้องนี้เธอนั้นก็โดนเหล่านักเรียนเนี่ยแกล้งสารพัดอย่างแต่ว่านางเอกเนี่ยก็รับมือได้ตลอดจนมาในวันหนึ่งเนี่ยก็มีการแกล้งขั้นรุนแรงนั่นก็คือเด็กนักเรียนได้ทำระเบิดไว้ในห้องเพื่อที่จะแกล้งนางเอกแต่ว่าระเบิดเนี่ยดันทำให้กระจกหน้าต่างห้องเรียนแตกครับมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา นักเรียนทุกคนเนี่ยก็เลยถูกอาจารย์ใหญ่เรียกพบ แล้วอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ประจำห้อง A ก็ได้มีความเห็นกันนะครับว่าจะลงโทษด้วยการสั่งพักการเรียนเด็กห้อง F ซึ่งแน่นอนครับว่านางเอกเนี่ยไม่ยอม เธอได้ออกตัวรับผิดแทนว่าเป็นหนึ่งในการสอนของเธอ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วเธอเนี่ยก็ยังไม่อยากให้เด็กพวกนี้ถูกพักการเรียนด้วย เธอนั้นก็เลยขอเวลาอาจารย์ใหญ่เป็นเวลา 4 เดือน เพื่อที่จะทำให้เด็กพวกนี้กลับมาตั้งใจเรียนให้ได้ และก็จะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับโรงเรียนอีก ซึ่งอาจารย์ใหญ่ก็ตกลงตามนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากเธอไม่สามารถทำได้ เธอกับนักเรียนห้อง F ก็จะต้องออกจากโรงเรียนนี้ไปอย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งต่อมานางเอกก็ได้คุยกับนักเรียนนะครับ และก็บอกให้พวกเขาเนี่ยลองคิดดูใหม่ ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับมาตั้งใจเรียนได้ มันจะทำให้พวกเขานั้นถูกยอมรับมากกว่าการที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในโรงเรียนแบบนี้ โดยนางเอกเนี่ยก็ทำข้อตกลงกับนักเรียนนะครับว่าให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจในวันรุ่งขึ้น ถ้าเกิดนักเรียนเปลี่ยนใจ ให้มาเจอกันที่ห้องเรียนในเวลา 9 โมง ถ้าหากว่าไม่มีใครมา เธอนั้นก็จะยื่นใบลาออกทันที ซึ่งในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็มารอนักเรียนแต่เช้า เธอนั้นก็ไม่พบเด็กนักเรียนแม้แต่คนเดียวครับ จนเธอเนี่ยกำลังจะถอดใจแล้วก็เดินไปยื่นใบลาออก แต่ว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนก็มาในห้องกันครบทุกคนเลยนะครับ มันทำให้นางเอกนั้นดีใจเป็นอย่างมาก โดยที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนเนี่ยมีผลการเรียนดี เขานั้นก็จะได้รับเหรียญตาติดที่เสื้อ เพื่อบ่งบอกถึงการเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ และก็จะได้เป็นหัวหน้านักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตกเป็นของเด็กห้อง A ซะเกือบทั้งหมด แล้วในตอนนี้นางเอกก็ได้เริ่มสอนอย่างจริงจังสักทีนะครับ แล้วเธอนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยไปเจอกันที่ลานในโรงเรียน แล้วก็ใช้วิธีการสอนแบบที่ไม่ต้องท่องจำในตำรา แต่ว่านำสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว มาอธิบายเป็นบทเรียนให้กับนักเรียนฟังนะครับ แต่แม้ว่าเธอพยายามจะอธิบายรูปแบบการเรียน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากแค่ไหน นักเรียนเนี่ยก็ได้แต่บอกนะครับว่า ต่อให้พวกเขาพยายามจะเรียนให้ดี มันก็ไม่มีทางจะถูกยอมรับได้ เหมือนกับนักเรียนห้อง A ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เลยเก็บเอาเรื่องนี้ไปคิด แล้วก็ได้เข้าไปคุยกับอาจารย์ใหญ่ และก็อาจารย์ประจำชั้นห้อง A โดยเธอนั้นก็ได้ขอให้เด็กห้อง F มีสิทธิ์จะได้รับเหรียญตา และก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้านักเรียนได้ อาจารย์ประจำห้อง A เนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่า พวกเขาจะต้องมีคะแนนสอบที่มากกว่า 90% ขึ้นไป ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเลือก นางเอกเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่า เธอสามารถทำให้เด็กนักเรียนของเธอ สอบได้คะแนนมากกว่า 90% แน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นวันพบผู้ปกครองประจำปีนะครับ แต่มันกลับไม่มีนักเรียนคนไหนในห้องเธอ ที่พาพ่อแม่มาเลยสักคน เธอนั้นก็เลยแปลกใจมากที่เป็นแบบนี้ แล้วเธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปพบพ่อแม่ของนักเรียนที่บ้าน แล้ววันต่อมาเนี่ยเธอก็ไปยังสลัมนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกเด็กนักเรียน แล้วเธอเนี่ยก็ได้พบกับนักเรียน พร้อมกับครอบครัวของเขา เธอนั้นก็ได้เห็นวิถีชีวิตต่างๆ ของคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ ซึ่งมันก็มีความยากลำบากกว่าคนทั่วไปปกติ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่อยากจะให้นักเรียนของเธอ คิดว่าพวกเขาไม่มีดี และก็ต่างจากคนทั่วไป ซึ่งในวันต่อมานางเอกก็นัดนักเรียนไปที่นอกห้องเรียนอีกครั้ง แล้วเธอก็บอกกับนักเรียนนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความถนัดเฉพาะตัวของตัวเองอยู่ ซึ่งสามารถนำมาดัดแปลงใช้กับการเรียนได้ เช่นเด็กบางคนเนี่ยถนัดเรื่องการพนัน เขานั้นมีทักษะในการคิดเลขที่เร็วกว่าเครื่องคิดเลข และเด็กคนอื่นที่ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน พวกเขานั้นก็มีทักษะและก็ความเชี่ยวชาญที่ติดตัวมาทุกคน และเธอนั้นก็ต้องการจะบอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือความสามารถที่แท้จริง โดยต่อมาเธอก็ได้บอกนักเรียนทุกคนนะครับว่าให้เขียนสิ่งที่ตัวเองกลัว หรือว่าเกลียดใส่ไว้ในหน้าสุดท้ายของสมุด แล้วก็ฉีกมันออกมาพับเครื่องบินกระดาษ แล้วเธอก็บอกนักเรียนนะครับว่า ถ้าหากว่าพวกเขายอมรับในความจริง ความกลัวของพวกเขาจะกลายเป็นพลัง เพื่อให้โบยบินไปสู่อนาคตที่ดีได้ แล้วในตอนนี้เนี่ยนักเรียนก็เริ่มเชื่อใจในตัวของนางเอกมากขึ้น พร้อมกับตั้งใจเรียนตามการสอนของนางเอกอย่างเต็มที่ ซึ่งการสอนของเธอเนี่ยก็ไม่เหมือนกับครูคนอื่นครับ มันเป็นการทดลองผสมกับการละเล่น ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกสนุก จนเด็กห้องอื่นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกสนใจในการสอนของเธอเหมือนกันนะครับแล้ววันหนึ่งอาทิตย์เด็กหัวโจกห้อง F นะครับก็ได้ไปเจอกับเด็กสาวห้อง A ที่เขาตกหลุมรัก โดยเธอคนนี้ก็มีความสนใจในการสอนของนางเอกอยู่แล้ว เธอนั้นก็เลยชวนอาทิตย์กับเพื่อน เข้าไปดูโครงงานวิทยาศาสตร์ของเด็กห้อง A ที่ทำขึ้นมาเพื่อจะส่งประกวดในเทศกาลวิทยาศาสตร์ และเมื่อมาถึงนะครับเขาก็ถูกเด็กห้อง A คนอื่นถากถางเรื่องการสอนของนางเอกที่ดูเหมือนการเล่นซะมากกว่าการเรียน เด็กห้อง F นั้นก็เลยโชว์ความรู้ด้วยการบอกข้อผิดพลาดของโครงงานที่เด็กห้อง A เป็นคนทำ ทำเอาพวกเด็กห้อง A เนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยครับ แล้วจากนั้นเด็กห้อง F ก็เลยช่วยแก้ไข พร้อมกับปรับปรุงโครงงานเด็กห้อง A ให้ดีขึ้น แต่ว่าอาจารย์ประจำห้อง A ก็ดันเข้ามาพอดี แล้วเขาเนี่ยก็พูดจาดูถูกอาทิตย์ ในขณะที่อาทิตย์กำลังจะเอาน้ำยาปะยางที่เขาใช้ในร้านซ่อมจักรยาน มาใช้ในโครงงานวิทยาศาสตร์ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียหน้ามากครับ เขานั้นก็เลยตั้งใจจะแก้แค้นเด็กห้อง A ด้วยการไปหาเรื่องเด็กห้อง A ในห้องสมุด จนมันเกิดเป็นเรื่องชกต่อยกัน นางเอกเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้ แต่ว่าอาทิตย์เนี่ยก็พูดจาเถียงเธอไปนะครับ จนเธอนั้นโมโห แล้วก็เกือบจะตบหน้าของเขา แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยั้งตัวเองเอาไว้ได้ ซึ่งต่อมานางเอกก็รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้น อาจารย์ห้อง A เนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับเธอนะครับว่าเด็กห้องของเธอเนี่ยไม่เหมาะสมจะเรียน แต่นางเอกก็บอกกลับไปนะครับว่ามันไม่มีหรอกนักเรียนที่เลว มีแต่ครูเนี่ยที่เลวต่างหาก แล้วเธอเนี่ยก็เดินออกจากห้องพักครูไป โดยหลังจากนั้นอาจารย์แล้วก็เด็กห้อง A ก็ได้ present ผลงานวิทยาศาสตร์ของพวกเขาให้กับอาจารย์ใหญ่แล้วก็อาจารย์คนอื่นดูนะครับ ก่อนที่จะส่งไปประกวดในงานวิทยาศาสตร์ แต่ว่ามันเนี่ยก็ดันมีข้อผิดพลาดขึ้นทำให้โครงงานของพวกเขาเนี่ยระเบิดขึ้นมา แต่พวกเด็กห้อง A เนี่ยก็บอกนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันไม่มีข้อผิดพลาด จนอาจารย์ห้อง A เนี่ยเห็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ในโครงงานนั้น นั่นก็คือขวดใส่น้ำยาปะยางของอาทิตย์นั่นเอง แล้วเขาเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่อาทิตย์ทันทีครับ ซึ่งจากนั้นนะครับอาจารย์ห้อง A เนี่ยก็ไปห้องเรียนของนางเอก แล้วก็ได้เรียกตัวอาทิตย์มา และเขาเนี่ยก็ยอมรับด้วยนะครับว่าเขานั้นเป็นคนทำเอง อาจารย์ห้อง A เนี่ยก็เลยโกรธมาก แล้วก็ถามนักเรียนคนอื่นนะครับว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง โดยเพื่อนสนิทของอาทิตย์เนี่ยก็ยืนขึ้นยอมรับผิด แต่อยู่ๆเด็กในห้องทุกคนเนี่ยก็ยืนขึ้นทั้งหมด อาจารย์ห้อง A ก็เลยเรียกให้พวกเขาไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่ทันที เพื่อจะไล่พวกเขาออกจากโรงเรียน แล้วอาจารย์ใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่านางเอกเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมอาจารย์ใหญ่ โดยนางเอกนั้นก็อยากจะให้นักเรียนของเธอได้สอบซะก่อน ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ได้ข้อตกลงนะครับว่า จะให้พวกเด็กห้อง F ได้สอบก่อน แต่ว่าในระหว่างจะถึงวันสอบ พวกเขาเนี่ยก็ถูกห้ามเข้าโรงเรียน แล้วในตอนนี้นางเอกของเราเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มหมดกำลังใจในการสอนแล้ว เพราะเธอเนี่ยรู้สึกนะครับว่าสิ่งที่เธอนั้นต้องการสื่อไปไม่ถึงเด็ก เธอนั้นก็เลยเลือกจะไม่สอนต่อ แต่ว่าในตอนนี้เด็กนักเรียนห้อง F ทุกคนก็เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของอาทิตย์ และพวกเขาเนี่ยก็ต้องการจะเรียนกับนางเอกต่อ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยอาทิตย์ก็ยอมเข้าใจนะครับ และก็กลับมาปรับความเข้าใจกับเพื่อนทุกคน แล้วนักเรียนห้อง F เนี่ยก็ได้รวมตัวกันไปหานางเอก เพื่อจะขอโทษเธอ จนนางเอกนั้นยอมรับคำขอโทษนะครับ แล้วก็กลับไปสอนพวกเขาอีกครั้ง แต่ว่าอาทิตย์กับเพื่อนของเขาก็ไม่มีหัวที่ดีเหมือนคนอื่น พวกเขานั้นก็เลยกังวลกับการสอบครั้งนี้มาก จนมาในวันหนึ่งภารโรงที่โรงเรียนก็ได้มาพบกับอาทิตย์ แล้วเขาก็เสนอนะครับว่าจะให้ข้อสอบกับพวกเขา อาทิตย์นั้นก็เลยตอบตกลง เพราะเขาจะได้สอบผ่าน จากนั้นเนี่ยอาทิตย์ก็เอาข้อสอบไปบอกเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนคนอื่นกลับไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่เขานั้นโกงข้อสอบ มันก็เลยไม่มีใครเข้าร่วมการโกงกับเขาในครั้งนี้ ซึ่งต่อมาเมื่อถึงวันสอบ นักเรียนทุกคนเนี่ยก็พร้อมจะสอบกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าอาทิตย์เนี่ยก็พบนะครับว่าข้อสอบมันไม่เหมือนกับที่ภารโรงเอามาให้ เขานั้นก็เลยต้องใช้ความสามารถตัวเองในการทำข้อสอบในครั้งนี้ แล้วเมื่อสอบเสร็จแล้วนะครับผลการสอบก็ออกมา ปรากฏว่านักเรียนทุกคนในห้อง F สอบผ่านหมดทุกคน และมันก็มีเด็กนักเรียนในห้อง F ที่ได้คะแนนท็อปของโรงเรียนอีกด้วย สร้างความภูมิใจให้แก่นางเอกมากๆ แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็เกิดขึ้นมาอีกนะครับ เมื่ออาจารย์ห้อง A เนี่ยได้มองนะครับว่าการที่นักเรียนห้อง F ได้คะแนนสูง น่าจะเป็นเพราะการโกงข้อสอบ แถมภารโรงเนี่ยก็มาสารภาพด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนเอาข้อสอบให้กับอาทิตย์เอง และไม่ว่านางเอกเนี่ยจะอธิบายยังไง เขานั้นก็ไม่ฟังเหตุผลจากนางเอกเลยครับ แล้วมันทำให้นักเรียนห้อง F เนี่ยต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียนในวันประชุมพรุ่งนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเมื่อนางเอกออกมาคุยกับนักเรียน อาทิตย์นั้นก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยได้ข้อสอบมาจริง ๆ แต่เขาเลือกจะไม่โกง แถมข้อสอบที่ออกมามันก็ไม่เหมือนกับข้อสอบที่เขาได้มาด้วย แต่ว่ามันก็ไม่สามารถแก้ต่างอะไรได้แล้วนะครับในตอนนี้ ซึ่งเมื่อถึงวันประชุมนักเรียน อาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ให้อาจารย์ห้อง A มาประกาศเรื่องของนักเรียนห้อง F ที่โกงข้อสอบ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอาจารย์ห้อง A เนี่ยก็ได้รู้มานะครับว่าคนที่วางแผนเอาข้อสอบไปให้อาทิตย์ไม่ใช่ภารโรง แต่เป็นเด็กนักเรียนในห้องของเขาเอง เพราะนักเรียนคนนี้ต้องการจะแก้แค้น และก็กำจัดเด็กห้อง F ออกไป เมื่อเขาได้รู้แบบนั้นนะครับเขาก็ช็อกมาก เพราะว่าเขานั้นไม่คิดนะครับว่านักเรียนของเขาเองจะมีวิธีการที่สกปรกแบบนี้ ซึ่งในเวลาต่อมาอาจารย์ห้อง A เนี่ยก็เลยออกมายอมรับผิดแทนนักเรียนของเขา ว่าเขาเป็นคนให้ข้อสอบกับอาทิตย์เอง แล้วจากนั้นเขาก็มอบหน้าที่การติดเหรียญตาให้กับนางเอกนะครับเพื่อที่เธอนั้นจะได้ติดให้กับนักเรียนของตัวเอง นางเอกเนี่ยก็ดีใจมากๆ ที่เธอเนี่ยทำให้นักเรียนห้อง F ที่ไม่มีใครอยากจะสนใจ ยอมรับในตัวพวกเขาได้ แล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปนะครับ นางเอกก็ได้เป็นอาจารย์เรื่อยมา จนเธอนั้นได้เป็นอาจารย์ใหญ่อย่างที่เธอได้ใฝ่ฝันเอาไว้ และเมื่อถึงวันที่เกษียณนะครับ มันก็มีเหล่านักเรียนห้อง F ที่เธอเคยสอนครั้งแรกในชีวิตนำดอกไม้มามอบให้กับเธอ และก็ขอบคุณเธอนะครับที่สอนพวกเขาให้มีชีวิตที่ดีได้ในตอนนี้ แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ คนเราเนี่ยมีความสามารถของตัวเองทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ แต่ถ้าหากเราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด เราก็สามารถเป็นที่ยอมรับจากคนอื่นได้เหมือนกัน และผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ และก็ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ สักวันหนึ่งเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับว่าความสำเร็จของเพื่อนๆจะต้องมาอย่างแน่นอน มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละ1ดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ